แข้งบ้าง
อ๋อ โล่งอกแล้วค่ะ
พวกคุณอย่าคิดกันไปไกลดิ
<laughs> หนวดล่ะหนวดกังวลไหมผู้ชายชอบแบบที่เก็บ
เอ้ยหนวดไม่กังวลผมชอบมี
อ๋อคุณชอบมี
ชอบมีขี้เกียจโกนด้วย
เออ <laughs> บางทีชอบไปแบบ
แต่ว่าทำงานเราต้องโกนหนวด
เออใช่ใช่ใช่ผู้ชายบางคนขี้เกียจ
ใช่ใช่ เดี๋ยวไม่ใส
โกนหนวดก็จะมาเลเซอร์ที่นี่
อ๋อไม่ได้ผมผมเลเซอร์คือคือชอบ
อ่า
ชอบเวลาที่สมมุติว่าไม่ได้มีงานที่จะแบบเป็นซีเรียสมากที่จะต้องโกนหนวดก็
ค่ะ
จะปล่อย
อ่ะหล่อคมเข้ม
ใช่ใช่ก็จะปล่อย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าบางทีมันเป็นสไตล์มันเป็น character เรา
ถูกต้อง
นะคะมันก็จะดูดีดูคมดูหล่อดูเท่เนี่ยสาวๆเขายืนอยู่ตรงเขายืนอมยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็จิ๊กก็จิ๊กแบบว่าภูมิใจแบบว่าเอ
ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลุ้นคำตอบอะไรหรืออะไรยังไง
อ <laughs> เขาลุ้นเหรอไม่ต้องลุ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณเกตมาแล้วเนี่ยก็จะมามอบของรางวัลแบบนี้แหละให้กับพวกเรานะคะรวมถึงทาง Infinity Medical Clinic ของเราเนี่ยนะคะก็มีสาขามากมายเลยซึ่งในโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเกิดขึ้นอีกเนี่ยเมื่อกี้แม่ของเรา
อ่ะฮะ
ฉะเชิงเทรามีความมีการทาบทามส่งตาปิ๊งปิ๊ง
ฉะเชิงเทราก็ไม่ไกลหรอกครับ
เออก็แค่ปากซอย
ผมกับน้องๆไปได้อยู่แล้ว
<laughs> เอ๊ นะคะ
หยอดหยอดขอหยอดก่อน
มีบางนาด้วยมีชลบุรีด้วยนะคะเรียกว่า
โอ้บางนาผมวิ่งไปยังได้เลย
ใช่ไหม
ใช่
ใกล้นะ
ชิว
เออแล้วก็สำหรับนะคะวันนี้เนี่ยใครที่นะคะอยากจะเริ่มต้นการดูแลตัวเองอย่างที่คุณเกตบอกคือจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ
ๆครับ อ่า ใช่
เรื่องผิวเรื่องของรูปร่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เอ่อสำคัญเหมือนกันนะคะผิวเนี่ยวันนี้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรมาที่นี่เรามีทีมงานที่จะมานะคะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำรวมถึงค่ะเทคนิคทางการแพทย์คุณหมอเราทุกคนเนี่ยผ่านการเรียนมาหมดแล้วเรื่องของการปรับรูปหน้า
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะโบท็อกฟิลเลอร์นะคะไม่ต้องกลัวเลยของเราเป็นคุณหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยและที่สำคัญวันนี้